คนละฮะดนลวหลอดแลวนววันั้นก็น่าจะซื้อมาเลยทีเดียวว่าไหนวะทื่ผ่านตลาดใชยตลาดไทยอ่ะนึกไม่ออกนล้วตลาเจตต้องแตกสูตรนัวมาแล้วจ้าตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย5ขวดในราคา1 7 2บาทสาม,มาถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า สามร้อยสี่สิบตลาดบางแคห้าร้อยหอมหอมเส้นกีจกาก็ัดีสวยอะตลาดบางแคร์ไม่เคยลูกเลื่องห้าร้อยเนี่ยวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อที่บางแคร์ที่ตลาดไทยเดี๋ยวให้พี่มี่ไปกับเบสตี้เอารถเจ๊ไปซื้อพริกุ้ยช่าหมดหมดแล้วฮะหมดแล้วหรอหมดแล้ววันนั้นก็น่าจะซื้อมาเลยทีเดียววันไหนวะคือผ่านตลาดบางแคร์เออตลาด ใครอ่ะเนื่องไม่ออกสวัสดีจ้าออย ะซื้อหอ Yellow, อ่อ,อกิโลตรงนี้น่ะประมาณสิบสองสอสงโลซเป็นสองนลไ่ซื้อเป็นโลสี่สองสอบส่อสองสอดูดิหนะา,าดูแค่หน่อยดียดรคาคาโดยดกัน เป็นไฟนเขาอินมายอยากเปิดขายที่ตลาดบางแคร์ไหมคะไม่ได้ขายเลยถ้าเราขายตอนนี้คิดว่าเราเปิขาย,ด,าายดีกว่าสุดไหม ก็ข่มในตอนนี้ยนะกันนะอย่าลืมคนฝังมันลูกเวลาเราจะเอะอเออเออเออดำพันค่ะนี่ฉันชื่อดำพันเราต้องแต่งตัวแล้วบอกว่าเป็นดำ แล้วมันแก้ไม่ได้เลยตอนนี้ที่มันเป็นตัวเลขแก้ไม่ได้ใช่ไหมแก้ได้จริงๆบางร้านนะ่ะเขาก็จะทําแบบเป็นน้ําซุปไปเลยนะเป็นน้ําซุปแบบเพิ่มแต่กีกับชูรดเอาอยะะ่างเงี้ยครับก็มีแต่ว,ว่าของเราให้ใช้ตังสดเลยนะ หน like ัวหนัวมากอันนี้หนัวมากเหรอกนีกลับบ้านหนึ่งเอาแต่ลูกชิ้นลูกเบสเอาแต่ลูกชิ้นกลับบ้าน ต่อไปพี่ตำละตำาะหนึ่งจุดสบายต้องใจรักด้วยใช่ไหมคะถึงทำออกมาดีค่ะอันนั้นมันแน่อยู่แล้วเธอการใ่เพรเรื่องราวอาหารมันแน่อยู่แล้วเลยเหมือนเราด่าผัวแล้วมาตำก็ก็ก็อาหารก็อิ่มรสชาติหนึ่งนะเธอ ขนมจีนไม่เอาตีนนะครับแต่รักอย่างเดียวไม่พอนะเธอต้องมีชูรสด้วยผงนัวด้วยมันต้องมีผงนัวด้วยจ้ะถึงจะอร่อยต้นหนึ่งเขามาจากไหนต้นหนึ่งเขาเป็นเหมือนไข่หนักนะหรืออะไรด็กน้อยเหลอ แล้วกบแล้วไม่ทำสอง